สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ อารยธรรมกรีกนะคะ
อารยธรรมกรีกนะคะ กรีกโบราณตั้งอยู่บริเวณทะเลอีเจียน และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อารยธรรมกรีกมีลักษณะเป็นอารยธรรมทะเล รากเหง้าของอารยธรรมกรีกได้แก่ อารยธรรมอีเจียนประกอบด้วยอารยธรรมมิโนน และอารยธรรมไมซีนี มีอายุระหว่าง 2,000 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ
อารยธรรมมิโนนะครับ เกิดขึ้นที่เกาะกรีตในทะเลอีเจียนประมาณ 2,000 ปีก่อนคริสตศักราช ชาวครีตันมีบทบาทสำคัญในการเดินเรือและการค้าขาย ตั้งแต่ซิซิลีถึงซีเรียและอียิปต์ รัฐเป็นผู้ผูกขาดการค้า มีการใช้อักษรที่เรียกว่าลีเนียเอ ประกอบด้วยสัญลักษณ์ 87 ใช้แทนคำพยัญชนะ ปัจจุบันไม่มีผู้ใดแปลได้ และอ่านได้ ทำให้เรื่องราวของอารยธรรมมิโนยังหาความชัดเจนไม่ได้ พ.ศ. 1900 ถึง 1905 เซอร์อาเธียร์ อีแวน นักโบราณคดีคนแรก ที่พบร่องรอยอารยธรรมมิโนน โดยขุดสำรวจบริเวณที่เคยเป็นที่ตั้งของวังคานอซุส พบว่าชาวครีตันมีความสามารถใน เชิงสถาปัตยกรรมและวิศวกรรม มีภาพวาดปูนเปียกกายภาพ บนหลังวัว พวกครีตันไม่นิยมสร้างวัด เป็นสังคมทางโลก เพราะสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการทำมาหากิน ต่อมาเกาะกรีตถูกรุกรานจากพวกเอเคียนและไมซีนี จากแผ่นดินใหญ่ไมซีนีถูกยึดครองเกาะได้สำเร็จ ต่อจากนั้นอารยธรรมมิโนนก็ได้เผยแพร่ไปจากพวกไมซีนี
มรดกของอารยธรรมมิโนน พระราชวังคานอซุสเป็นที่ประทับของกษัตริย์ และเป็นศูนย์กลางทางการปกครองของอารยธรรมมิโนน ภาพวาดปูนเปียกนักกายกรรมชาวครีตันกำลังกระโดดตีลังกาข้ามวัวกระทิง
ต่อมานะคะ อารยธรรมไมซีนี ที่ตั้งของไมซีนีได้แก่ชุมชนเล็กๆในคาบสมุทรเพโลพอนนีซัสและเกาะต่างๆในทะเลอีเจียน ไมซีเป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียนที่อพยพจากบริเวณแม่น้ำดานูบ สภาพภูมิอากาศทำให้ไม่สะดวกติดต่อระหว่างกัน ทำให้ชุมชนมีป้อมปราการเป็นศูนย์กลาง ชาวไมซีนีชำนาญเรื่องการเดินเรือค้าขายไกลถึงช่องแคบยิบรอลตาร์ พวกไมซีนียังชำนาญเรื่องการรบ สามารถขยายอำนาจและอิทธิพลไปทั่วดินแดนฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน กษัตริย์ของไมซีนีผูกขาดการค้าทุกประเภท บริหารจัดการและจดบันทึกผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งจ่ายค่าแรงและเก็บภาษี
การพัฒนาทางประวัติศาสตร์ไมซีนี อารยธรรมไมซีนีเป็นอารยธรรมแรกที่แสดงความก้าวหน้าในระดับสูงบนแผ่นดินใหญ่ของกรีก โดยมีจุดเด่นทางการสร้างพระราชวังที่มีลักษณะเป็นป้อมปราการ เริ่มมีการจัดตั้งชุมชนเมือง การสร้างงานศิลปะเครื่องปั้นดินเผา รูปเขียนสี และระบบการเขียน ซึ่งปรากฏอยู่ในจารึกแผ่นดินเหนียวไลเนียบี อันเป็นหลักฐานตัวอักษรเก่าแก่ที่สุดในภาษากรีก มรดกทางวัฒนธรรมไมซีนี คือการนับถือเทพเจ้าหลายองค์ รวมทั้งเทพเจ้าซุส เฮรา และโพไซดอน
อารยธรรมเฮเลนหรืออารยธรรมกรีก การพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ มีการเดินเรือแสวงหาทองแดง เหล็ก และผลกำไรจากการค้า การตั้งอาณานิคมไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และกลายเป็นผู้นำทางด้านศิลปวัฒนธรรม นครรัฐเอเธนส์มีการพัฒนาการของระบบการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย และเป็นศูนย์กลางทางด้านศิลปวัฒนธรรม และในขณะนั้นนครรัฐสปาร์ตาซึ่งเป็นนครรัฐที่สืบเชื้อสายมาจากพวกดอเรียน ซึ่งมีการพัฒนาการของระบบการปกครองเผด็จการทหาร มีรูปแบบการเกณฑ์ทหารและให้ทหารเป็นอาชีพตลอดชีวิตของพลเมือง
อารยธรรมเฮเลนหรืออารยธรรมกรีก ในสงครามกรีกเปอร์เซีย กรีกเป็นฝ่ายชนะ